ถ้าเราเลี้ยงน้องแมวแบบปล่อยแล้วก็มีตัวผู้มาวนเวียนเราจะสังเกตได้ยังไงว่าน้องแมวของเราท้องแล้วหรือยังนะคะ วิธีการสังเกตเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าอาจจะช้านิดนึงกว่าเราจะสังเกตภายนอกได้นะคะ ว่าน้องแมวท้องหรือไม่ท้องเนี่ยจะเป็นตอนที่น้องแมวตั้งท้องไปแล้วประมาณ 1 เดือนขึ้นไปค่ะ สังเกตได้จากหัวนมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็มีสีที่ออกชมพูเข้มมากขึ้นนะคะ เราจะเรียกว่าเห็นนมตั้งเต้าได้ชัดเจน แล้วก็บางทีเราสามารถพาไปให้คุณหมอช่วยคลำผ่านหน้าท้องนะคะ คลำแล้วก็จะเจอว่ามดลูกขนาดขยายใหญ่ขึ้นนะคะ อันนี้เป็นวิธีการสังเกตจากภายนอกนะคะ คราวนี้วิธีการวินิจฉัยที่แม่นยำก็จะใช้วิธีการอัลตราซาวด์ค่ะ อัลตราซาวด์เนี่ยสามารถรู้ได้ตั้งแต่อายุประมาณ 25 วันขึ้นไปหลังผสมนะคะ ว่าน้องแมวเนี่ยเขาท้องแล้วหรือยังเนาะ หรือการตรวจเลือดเช็คฮอร์โมนก็ได้แต่ว่าอันนี้ก็จะไม่ได้นิยมเท่ากับการอัลตราซาวด์ส่วนวิธีการเอ็กซเรย์จะต้องรออายุท้องนะคะ มากกว่า 45 วันขึ้นไปถึงจะเอ็กซเรย์